สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกแท็กติกฟุตบอลกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงศึกแห่งมันสมองของสองอดีตมิดฟิลด์ระดับจอมทัพอย่างแท้จริงเลยค่ะ ฝั่งหนึ่งคือมิเกล อาร์เตต้าที่ปั้นอาร์เซนอลจนกลายเป็นเอ่อเครื่องจักรที่น่าเกรงขามมาก แล้วก็ยึดจ่าฝูงของลีกไว้ได้แบบเหนียวแน่น ส่วนอีกฝั่งก็คือไมเคิล คาร์ริคค่ะ ผู้จัดการทีมที่เข้ามาปลุกชีพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พร้อมกับแท็กติกที่แบบคาดเดาได้ยากมาก
ใช่เลยครับ แล้วการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ย เราจะไปไกลกว่าแค่การทายผลแพ้ชนะกันนะ เราจะมาถอดรหัส DNA ทางแท็กติกของทั้งสองทีมกันแบบละเอียดเลย โดยรวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งมากๆครับ ก็จะมีตั้งแต่งานวิจัยเชิงวิชาการที่ว่าด้วยประสิทธิภาพของแผนการเล่นต่างๆ บทวิเคราะห์แท็กติกแบบเจาะลึกจาก Coach's Voice ที่มองลึกลงไปในสไตล์การทำทีมของทั้งสองคน ไปจนถึงคลิปวิดีโอวิเคราะห์เกมจากช่อง Scarlet Report บน YouTube และก็แน่นอนครับ สถิติเก่าๆที่เคยเจอกัน เพื่อจะมาหาคำตอบกันว่าศึกหมากรุกบนผืนหญ้าครั้งนี้เนี่ย มันจะตัดสินกันที่จุดไหนกันแน่
โอ้โห ข้อมูลแน่นมากเลยค่ะ น่าสนใจมากๆ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งอาร์เซนอลก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือฟอร์มตอนนี้มันมันเหลือเชื่อมากจริง ๆ อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้ทีมของอาร์เตต้ากลายเป็นทีมที่ใครก็หยุดไม่อยู่ขนาดนี้คะ
อืม หัวใจหลักของอาร์เตต้าเนี่ย เขายังคงเป็นระบบที่ยืดหยุ่นนะครับ ระหว่าง สี่ สาม สาม ตอนที่บุกกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตอนที่ตั้งรับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ การเลือกใช้แผนของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทรนด์หรือความรู้สึกนะ คือมันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วยซ้ำ ผมไปเจอ paper งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เขาไปวิเคราะห์ข้อมูลจากเกมใหญ่ๆ เป็นพันๆเกมเลย แล้วก็พบว่าถ้าคุณอยากจะสร้างโอกาสทำประตูให้ได้มากที่สุดในทางสถิติเนี่ย แผน สี่ สาม สาม กับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่แหละครับ คือคำตอบ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ มันมีประสิทธิภาพในการจบสกอร์สูงกว่าแผนอื่นๆ อย่างชัดเจนเลย
โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลที่สวยงาม แต่เป็นฟุตบอลสวยงามที่มีคณิตศาสตร์รองรับด้วยว่างั้นเถอะ แล้วถ้าเจาะลึกลงไปในรายละเอียดล่ะคะ ใครคือฟันเฟืองชิ้นสำคัญในเครื่องจักรสีแดงขาวเครื่องนี้
คนที่เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือมาร์ติน Zubimendi เขาคือ Deep Lying Playmaker หรือว่าตัวทำเกมจากแนวลึก คอยคุมจังหวะเหมือนวาทยกรในสนามเลย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจที่สุดในฤดูกาลนี้คือบทบาทของ Declan Rice ครับ จากบทวิเคราะห์เนี่ยจะเห็นเลยว่าอาร์เตต้าผลักดันให้เขาเล่นสูงขึ้นมาก กลายเป็นมิดฟิลด์สไตล์ box to box ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งมันไปปลดล็อกศักยภาพในเกมรุกของเขาอย่างมหาศาลเลย
แล้วการเปลี่ยนบทบาทครั้งนี้อะค่ะ มันส่งผลต่อตัวเลขสถิติมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห มากแบบ
ต่างกันเยอะเลยไหม
ก้าวกระโดดเลยครับ คือถ้าเราไปดูสถิตินะครับ การจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย หรือ final third entries ของ Rice เนี่ย พุ่งจากเฉลี่ยแค่ ห้าจุดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีในฤดูกาลที่แล้ว
ห้าจุดสาม
ใช่ครับ มาเป็น แปดจุดศูนย์ห้า เลยนะในฤดูกาลนี้
โอ้โห
นี่คือการเพิ่มมิติเกมรุกจากแดนกลางที่น่ากลัวมากครับ มันทำให้อาร์เซนอลได้ไม่ได้พึ่งแค่ Zubimendi หรือโอเดการ์ดในการสร้างสรรค์เกมอีกต่อไปแล้ว
กลายเป็นว่ามีตัวอันตรายเพิ่มขึ้นมาอีกคนในแดนกลางเลย แล้วเวลาที่พวกเขาต้องเจอกับทีมที่มาจอดรถบัส หรือที่เรียกกันว่า low block ล่ะคะ ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลเจอจนชินแล้ว พวกเขามีวิธีเจาะยังไง
พวกเขามีความอดทนสูงมากครับ คือสถิติเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่โดนคู่แข่ง pressing ใส่น้อยที่สุดในลีกเลยนะ
อ๋อ
นั่นก็หมายความว่าทีมส่วนใหญ่เลือกที่จะถอยไปตั้งรับลึกมากกว่าจะไปไล่บีบพวกเขา วิธีเจาะของอาร์เตต้าก็คือการใช้ฟูลแบ็กอย่างทิมเบอร์หรือคาลาเฟรีในการสร้างความสับสน บางทีก็ถ่างออกไปสุดเส้นเพื่อดึงตัวประกบ บางทีก็หุบเข้ามาเล่นตรงกลาง หรือที่เรียกว่า inverted fullback เพื่อเพิ่มผู้เล่นในแดนกลาง แล้วก็ใช้อาวุธเด็ดคือการจ่ายบอลทะลุช่องของ Zubimendi เนี่ยแหละครับ ในการผ่าแนวรับที่ยืนกันแน่นๆ
โอเค เท่าที่ฟังมาเกม Open Play ของพวกเขาก็ซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวมาก ๆ แล้วนะคะ แต่แต่ได้ยินมาว่าอาวุธที่อันตรายที่สุดของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ กลับไม่ใช่จังหวะ Open Play ด้วยซ้ำ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อาวุธลับที่ตอนนี้กลายเป็นอาวุธหลักไปแล้วก็คือลูกตั้งเตะครับ ข้อมูลจาก Coaches Voice นี่น่าตกใจมากนะคือ ครึ่งหนึ่งของประตูทั้งหมดที่อาร์เซนอลทำได้ในฤดูกาลนี้ มาจากลูกเตะมุมกับฟรีคิก
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ครึ่งหนึ่งเลย
สุดยอดมาก
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มาจากการฝึกซ้อมอย่างหนัก แล้วก็มีแบบแผนที่ชัดเจนมากๆ
มันมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนขนาดไหนคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหม
เห็นภาพชัดเลยครับ รูปแบบที่ใช้บ่อยแล้วก็ได้ผลดีที่สุดคือ พวกเขาจะส่งผู้เล่นหลายคนไปยืนอออยู่ที่เสาไกล เพื่อดึงความสนใจแล้วก็ตัวประกบของคู่แข่งให้ไปกองอยู่ตรงนั้น
อ๋อ เป็นตัวหลอก
ใช่ครับ พอผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเสียสมาธิไปกับกลุ่มนั้นปุ๊บ กาเบรียลซึ่งเป็นเป้าหมายหลักจะอาศัยจังหวะนั้น วิ่งสอดจากอีกฝั่งเข้ามาในพื้นที่ว่างที่เพื่อนสร้างไว้ให้ เพื่อโหม่งทำประตู มันเป็นการสร้างสถานการณ์ที่ได้เปรียบอย่างชาญฉลาดมากครับ
โอ้โห นี่มันเหมือน play ในกีฬาบาสเกตบอลเลยนะคะ ที่มีการสกรีนเพื่อเปิดทางให้ตัวทำคะแนนหลักเข้าไปทำแต้มง่ายๆ เป็นแท็กติกที่ลึกซึ้งจริง
ใช่ครับ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะ
ๆ ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ พวกเขายังวางผู้เล่นไว้รอบๆกรอบเขตโทษ เพื่อคอยเก็บบอลจังหวะสองอีกด้วยทำให้ต่อให้โหม่งครั้งแรกได้ ก็ยังสามารถสร้างความอันตรายได้อย่างต่อเนื่อง มันเป็นระบบที่แบบสมบูรณ์แบบมากจริง ๆ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วอาร์เซนอลดูไร้เทียมทานจริง ๆ เลยทั้ง Open Play ที่ซับซ้อน ทั้งลูกตั้งเตะที่เหมือนกับซ้อมมาเป็นอย่างดี คำถามคือ ถ้าเราเป็นไมเคิล คาร์ริกที่ต้องเตรียมทีมมาเจอเครื่องจักรตัวนี้ จะเริ่มหาจุดอ่อนของมันจากตรงไหนก่อนดีคะ
นี่แหละครับคือความท้าทายที่น่าสนุกของคาริกเลย คือจากสไตล์การทำทีมของเขาที่มิดเดิลสโบรแล้วก็ตอนที่คุมยูไนเต็ดชั่วคราวครั้งก่อนนะ เขาไม่ใช่โค้ชสายอุดมการณ์จ๋าแบบอาร์เตต้า เขาเคยให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำว่าเกลียดคำว่าปรัชญา
เอาเหรอคะ
ตัวตนของเขาที่เป็นนักปฏิบัติสูงมาก เน้นความยืดหยุ่นแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า คาดว่าเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่คุ้นเคย ไม่เน้นไล่ pressing สูง แต่จะพยายามสู้กันที่แดนกลาง แล้วก็หาทางทำลายจังหวะของอาร์เซนอล
แสดงว่าเขาจะไม่พยายามเล่นเกมของตัวเอง แต่จะเน้นทำลายเกมของคู่แข่งเป็นหลัก น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกแผนทำลายเกมที่ว่านี้กันดีกว่าค่ะ บทวิเคราะห์จากช่อง Scarlet Report ชี้เป้าไว้ สาม สมรภูมิหลักที่แมนยูไนเต็ดต้องเอาชนะให้ได้ สมรภูมิแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือการหยุด Zubimendi
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจของแผนเลย ในคลิปวิเคราะห์เนี่ยเขายกตัวอย่างวิธีที่ลิเวอร์พูลเคยใช้ได้ผลดีมาก คือการส่งผู้เล่นเข้าไปรุม Zubimendi มันไม่ใช่การให้ใครคนหนึ่งไปตามประกบติดนะ แต่เป็นการสร้างกรงล้อมรอบตัวเขา พอเขาได้บอลปุ๊บ จะมีผู้เล่น สองถึงสาม คนพุ่งเข้ามาบีบพื้นที่ทันที ไม่ให้เขาได้พลิกตัวหรือมองหาช่องจ่ายบอลง่าย
แล้วผลที่ตามมาคืออะไรคะ พอหัวใจของทีมโดนรุมแบบนั้น
ๆ มันเกิด domino effect ครับ พอ Zubimendi เล่นไม่ออกใช่ไหมครับ ผู้เล่นเกมรุกคนอื่น อย่างไรซ์แล้วก็โอเดกาดก็จำเป็นต้องถอยต่ำลงมาเพื่อช่วยล้วงบอล
อ๋อ ต้องลงมาช่วยเพื่อน
ใช่ครับ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า พวกเขากำลังถอยห่างออกจากพื้นที่อันตรายหน้าปากประตูคู่แข่งโดยไม่รู้ตัว มันเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ลดความอันตรายของอาร์เซนอลไปในเวลาเดียวกัน นี่แหละครับคือพิมพ์เขียวที่แมนยูไนเต็ดต้องพยายามลอกการบ้านให้ได้เลย
เข้าใจเลยค่ะ คือปิดสวิตช์คนเดียวแต่ส่งผลกระทบทั้งระบบเลย โอเค สมรภูมิต่อไปก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการใช้ประโยชน์จากความดุดันของกาเบรียล เรื่องนี้มันดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ ปกติเราจะมองว่าความดุดันของกองหลังเป็นเรื่องดี แต่นี่กลับกลายเป็นดาบสองคมได้
ใช่เลยครับ และนี่คือสิ่งที่อาร์เตต้าจงใจสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง แต่มันก็ดันไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งขึ้นมาแทน คือเวลาที่คู่ต่อสู้ดันเกมสูงเนี่ย อาร์เตต้ามักจะสั่งให้เซนเตอร์แบ็กโดยเฉพาะกาเบรียลดันขึ้นมาบีบสูงเพื่อตัดเกมตั้งแต่เนิ่นๆ มันเป็นการเดิมพันที่สูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าตัดบอลได้เกมรุกของคู่แข่งก็จบตรงนั้น แต่ถ้าตัดไม่ได้
ก็จะเกิดพื้นที่ว่างมหาศาลข้างหลังเขาสินะคะ
ถูกต้องครับ มันคือช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่เปิดรอให้คู่แข่งโจมตีเลย ในคลิปวิเคราะห์มีตัวอย่างจังหวะที่ลิเวอร์พูลเกือบทำประตูได้จากช่องนี้ด้วยนะ ทีนี้ถ้าเรามองมาที่แมนยูไนเต็ดใครล่ะ ที่จะเหมาะกับการโจมตีพื้นที่ตรงนี้ คุณต้องการกองหน้าที่ฉลาดในการเคลื่อนที่ แล้วก็มีความเร็ว
นึกภาพออกเลยค่ะ ต้องเป็นกองหน้าที่ไม่ได้ยืนรออยู่กับที่ แต่คอยขยับหาช่องอยู่ตลอดเวลา พอเห็นกาเบรียลขยับตัวออกจากตำแหน่งเมื่อไหร่ ก็ออกตัววิ่งทะลุช่องนั้นทันที ถ้าจังหวะลงตัวพอดีนี่มีโอกาสหลุดเดี่ยวได้เลยนะ
มีโอกาสสูงมากครับ นี่คือการเดิมพันของอาร์เตต้า และเป็นโอกาสของคาริก ที่จะใช้ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีนั้น ลงโทษพวกเขา
มาถึงสมรภูมิสุดท้ายค่ะ เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยมากในฟุตบอลสมัยใหม่ นั่นคือพื้นที่ half space หรือ half spaces ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า มันคือพื้นที่ตรงไหนกันแน่ และทำไมมันถึงสำคัญกับอาร์เซนอลนัก
นึกภาพตามนะครับ มันคือช่องว่างเจ้าปัญหาที่อยู่ระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับฟูลแบ็กไม่ใช่ริมเส้นซะทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ตรงกลาง มันเป็นโซนที่กองหลังจะสับสนว่า ใครควรจะเข้าไปปิด หน้าที่ของฉันหรือของนาย
อ๋อ พื้นที่ทับซ้อน
ใช่ครับ ซึ่งอาร์เซนอลเก่งมากในการส่งผู้เล่น โดยเฉพาะฟูลแบ็กอย่างทิมเบอร์ วิ่งสอดทะลุเข้าไปในช่องนี้ เพื่อรับบอลแล้วสร้างโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเข้ากลางหรือยิงเอง
แปลว่าวินัยในเกมรับของปีกกับฟูลแบ็กของยูไนเต็ดจะถูกทดสอบอย่างหนักเลยในเกมนี้
นะที่สุดนะครับ พวกเขาต้องสื่อสารกันตลอดเวลา ห้ามละสายตาเด็ดขาด เพราะถ้าปล่อยให้ผู้เล่นอาร์เซนอลเข้าไปยืนโล่งๆ ในพื้นที่ half space ได้เมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณอันตรายขั้นสูงสุดเลย
ทั้งหมดนี้มันทำให้ฉันนึกย้อนกลับไปถึงการเจอกันครั้งล่าสุดของสองคนนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ตอนที่คาริกคุมทีมชั่วคราวแล้วพลิกล็อกเอาชนะอาร์เตต้าไปได้ สามสอง เกมนั้นมันบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับเกมนี้ได้บ้างคะ
โอ้โห มันบอกภาพของเกมที่เราจะได้เห็นแทบจะทั้งหมดเลยครับ ผมยังจำคำให้สัมภาษณ์หลังเกมของทั้งสองคนได้ดีเลย อาร์เตต้าออกมาบ่นแบบหัวเสียเลยว่าเกมมันเปิดแลกเกินไป เราเสียการควบคุม ในขณะที่คาริกให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้มว่ามันเป็นเกมที่แลกกันสนุก หรือที่เขาใช้คำว่า a ding dong of a game
<laughs> คนละขั้วเลย
ใช่ครับ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนเหมือนขาวกับดำเลย เป้าหมายของอาร์เตต้าคือการควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในระบบที่เขาวางไว้ ในขณะที่เป้าหมายของคาริกคือการสร้างความโกลาหล แล้วฉวยโอกาสจากความไร้ระเบียบนั้น
ชัดเจนมากค่ะ นี่มันคือการต่อสู้กันระหว่างระเบียบกับความโกลาหลของแท้เลย งั้นจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราพอจะสรุปได้ไหมคะว่า เกมนี้จะตัดสินกันที่ตรงไหน ปัจจัยอะไรที่จะเป็นตัวชี้ขาดผลการแข่งขัน
ผมมองว่ามีอยู่ สาม ปัจจัยหลักๆ เลยครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินเกม ข้อแรกเลย หนีไม่พ้นเรื่องลูกตั้งเตะ
มาอีกแล้วนะคะเรื่องนี้
ครับ อย่างที่เราวิเคราะห์กันไป อาร์เซนอลมีทีเด็ดจากลูกเตะมุมที่ซ้อมกันมาอย่างดี คำถามก็คือ แนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บางครั้งก็ดูไม่ค่อยแน่นอน จะรับมือกับรูปแบบที่ซับซ้อนและส่งพลังของอาร์เซนอลได้ดีแค่ไหน นี่จะเป็นบททดสอบที่สำคัญมากๆ
นั่นคือปัจจัยที่หนึ่งและปัจจัยที่สองล่ะคะ
เกมให้อยู่ในรูปแบบที่ตัวเองต้องการได้หรือไม่ หรือจะโดนคาริกลากเข้าไปเล่นในเกมที่โกลาหล แบบที่พวกเขาไม่ถนัดอีกครั้ง ถ้าพวกเขายังคงเยือกเย็นและเล่นตามแผนของตัวเองได้ โอกาสชนะก็สูง แต่ถ้าหลุดเข้าไปในวังวนของเกมสวนกลับไปมาเมื่อไหร่ อะไรก็เกิดขึ้นได้
และปัจจัยสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นการต่อสู้ที่ใจกลางสนามค่ะ
แน่นอนครับ ศึกของสองอดีตยอดมิดฟิลด์จะตัดสินกันที่แดนกลางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามสำคัญที่สุดก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นคือ แผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดจะสามารถทำตามแผนเพื่อหยุดยั้งหัวใจในแดนกลางอย่าง Zubimendi ได้สำเร็จหรือไม่ ถ้าทำได้ก็เหมือนไปดึงปลั๊กเครื่องจักรของอาร์เซนอลเลยครับ เกมรุกของพวกเขาจะติดขัดทันที แต่ถ้าทำไม่ได้ ปล่อยให้ Zubimendi มีเวลาและพื้นที่ในการบัญชาเกม เขาก็พร้อมที่จะสร้างความแตกต่างได้ทุกเมื่อ
สรุปแล้วคำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันในเกมนี้ก็คือ หนึ่ง. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปิดสวิตช์ Zubimendi ได้ไหม สอง. อาร์เซนอลจะนิ่งพอที่จะหลีกเลี่ยงการถูกลากเข้าไปเล่นในเกมที่โกลาหลได้หรือไม่ และ สาม. ลูกตั้งเตะจะกลายเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะของเกมนี้ในท้ายที่สุดหรือเปล่า
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อก็คือ เกมนี้มันเป็นมากกว่าแค่การต่อสู้ของผู้เล่น ยี่สิบสอง คนในสนามนะ แต่มันคือเกมหมากรุกระดับสูงระหว่างสองกุนซือที่เคยบัญชาเกมจากตำแหน่งเดียวกันในสนามมาตลอดอาชีพค้าแข้ง มันคือการปะทะกันของวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดก็คือ วิสัยทัศน์ของใครจะเหนือกว่ากัน ระหว่างพิมพ์เขียวระยะยาวที่ถูกสร้างและขัดเกลามาอย่างเป็นระบบของอาร์เตต้าหรือความยืดหยุ่นเฉพาะหน้าที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนและทำลายทุกระบบของคาริก